คุณเคยได้ยินเรื่องราวของกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกหรือไม่ กองทัพที่เพียงแค่ได้ยินชื่อก็ทำให้เหล่ากษัตริย์ต้องตัวสั่นเทา กองทัพม้าที่ควบตะบึงไปทั่วแผ่นดินย่ำยีทุกอาณาจักรจนราบเป็นหน้ากลอง ทว่าอาณาจักรเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาและที่ราบลุ่มทางทิศใต้ กลับหาญกล้าต่อกรกับมหาอำนาจนี้ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่ถึงสามครั้ง และที่น่าเหลือเชื่อกว่านั้นคือพวกเขาเป็นฝ่ายชนะในทุกครั้ง ชัยชนะของพวกเขาไม่ได้ถูกจารึกไว้ด้วยเวทมนต์หรือโชคช่วย แต่ด้วยกลยุทธ์อันเฉียบแหลมที่มองทะลุจุดแข็งของศัตรู และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุด นี่คือเรื่องราวของการล้มยักษ์ด้วยการตัดเส้นเลือดใหญ่ของมัน เรื่องราวของไดเวียตและราชวงศ์เจิน เราเริ่มต้นขึ้นในปีคศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อจักรพรรดินีองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์หลีหลีเจียวเฮาว่าง ทรงสละราชสมบัติให้แก่พระสวามีเจินกาง เป็นการปิดฉาก สองร้อยสิบหก ปีแห่งการปกครองของราชวงศ์หลี และเปิดศักราชใหม่ของราชวงศ์เจิน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมา ราชวงศ์เจินได้สถาปนาอำนาจขึ้นอย่างมั่นคง ยุติวิกฤตความเสื่อมโทรมในช่วงปลายราชวงศ์หลี และแบกรับภารกิจในการสร้างชาติ ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร พร้อมทั้งสร้างระบบป้องกันประเทศที่แข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับการรุกรานจากภายนอก ณ ดินแดนทางทิศเหนือช่วงต้นศตวรรษที่ สิบสาม บนผืนแผ่นดินมองโกเลียในปัจจุบันได้ถือกำเนิดรัฐทหารเผด็จการ ของชนเผ่าเร่ร่อนผู้เชี่ยวชาญการขี่ม้าและยิงธนู พวกเขาเติบโตมากับชีวิตอันดิบเถื่อนในทุ่งหญ้าสเตปอันกว้างใหญ่ไพศาล ด้วยแสนยานุภาพทางทหารที่แข็งแกร่ง ซึ่งมีรากฐานมาจากกองทหารม้าอันเกรียงไกรและยุทธวิธีอันโหดเหี้ยม มีคำกล่าวว่า ที่ใดที่กีบเท้าม้าของมองโกย่ำไปถึง ที่นั่นหญ้าก็ไม่อาจงอกขึ้นได้อีก เจงกิสข่านและเหล่าข่านผู้สืบทอด ได้พิชิตอาณาจักรน้อยใหญ่ไปทั่วทุกสารทิศ ก่อตั้งจักรวรรดิอันไพศาลตั้งแต่ชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกในเอเชียตะวันออก ไปจนถึงทะเลดำ เงาแห่งการรุกรานของมองโกได้แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งทวีปเอเชียและยุโรป ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม อาณาจักรต้าหลี่ถูกกองทัพของกุบไลข่านพิชิต และมอบให้อุริยังคาได้ปกครอง เพื่อใช้เป็นฐานในการขยายอิทธิพลสู่ดินแดนข้างเคียง และในปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด การยึดครองไดเวียก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์โดยรวมของกองทัพมองโก เพื่อเข้าตีอาณาจักรซ่งใต้จากสี่ทิศทาง โดยกองทัพที่ สี่ ซึ่งนำโดยอุริยังคาได้จะเข้ายึดไดเวียดเพื่อใช้เป็นฐานในการโจมตีซ่งใต้จากทางใต้ อุริยังคาได้ตั้งทัพอยู่ทางตอนเหนือของไดเวียด และส่งทูตสองคนมาเกลี้ยกล่อมให้ยอมจำนน สัมพระเจเจนสั่งให้จับทูตทั้งสองขังคุก แล้วมัดด้วยเชือกไม้ไผ่ จากนั้นจึงมีพระราชโองการให้จัดทัพทั้งทางบกและทางน้ำไปรักษาชายแดนภายใต้การบัญชาของเจินกวักตวน และให้ทั่วทั้งอาณาจักรเตรียมพร้อมสรรพาวุธ เล็งหันสิกฉีด อุริยังคา ได้นำทหารม้ามองโกลราวสามหมื่นนาย และทหารจากต้าหลี่อีกยี่หมื่นนาย บุกเข้ามาอย่างไดเวียด กองทัพแบ่งออกเป็นสองสาย สายหนึ่งนำโดยตัวเขาเอง และอีกสายนำโดยนายพลเจียเจียตู บุกเข้าตีตามลำน้ำเถา โดยมีนายพลอาจูดเป็นกองหนุน ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งสองกองทัพก็ได้มาสมทบกัน ปลายปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพมองโกรุกคืบมาถึงที่ราบปินเละเวียน
พระเจ้าเจินไทตงทรงนำทัพหลวงด้วยพระองค์เองประกอบด้วยกองกำลังรักษาพระองค์หยองหมื่นนาย และกองกำลังจากหัวเมืองต่างๆอีกแปดหมื่นนาย เข้าต่อกอง
หมอนใหญ่ได้อุบัติขึ้น กองทัพราชวงศ์เจินตั้งทัพอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเทาเพื่อรอรับข้าศึก โดยจัดกองทัพช้างเรียงเป็นหน้ากระดานในแนวหน้า เพื่อเป็นเกราะกำบังให้แก่ทหารราบและทหารม้าที่อยู่ด้านหลัง ขณะที่กองทัพเรือถูกวางกำลังไว้ตลอดลำน้ำแดงเพื่อเป็นเส้นทางถอยที่ปลอดภัยหากพ่ายแพ้ กองทัพมองโกแบ่งกำลังเป็นสามส่วนเพื่อข้ามแม่น้ำ เจเจียตูนำทัพหน้า อุริยังคาได้คุมทัพหลวงอยู่ตรงกลาง ส่วนนายพลหวยโดและอาจูดคุมกองหลัง ตามแผนของอุริยังคาได้ ทัพหน้าของเจียเจียตูจะต้องข้ามแม่น้ำไปก่อน แต่ยังไม่เข้าโจมตีทันที ต้องรอให้กองหนุนอ้อมไปโจมตีด้านหลังของทัพไดเวียดก่อน จากนั้นจึงค่อยบุกเข้าไปยึดเรือ แต่แผนการกลับพังทลายลง เมื่อเจียเจียตูผู้ใจร้อนพอข้ามฝั่งได้ ก็สั่งบุกเข้าโจมตีกองทัพเจินทันที โดยลืมภารกิจสำคัญในการยึดเรือไปเสียสิ้น Chen Cheng Tian Tarp in there. Have a trying tall looking for morrow which strying lap before the many treated. However self as
อุริยังคาได้เห็นสถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนก็ตกใจรีบสั่งให้ทัพหลวงข้ามแม่น้ำตามไปทันที จากกองกำลังหลักกลายเป็นกองกำลังเสริม
แม้แต่กองหลังที่ควรจะไปตัดเส้นทางเสบียงของทัพไดเวียดก็ยังต้องกระโจนเข้าสู่สมรภูมิ การรบแบบตะลุมบอนจึงเกิดขึ้น ในตอนแรก ทัพเจินได้เปรียบและสังหารทหารมองโกไปเป็นจำนวนมาก กองทัพช้างอันมหึมาของไดเวียด บุกทะลวงไปข้างหน้าอย่างพร้อมเพรียง สร้างความตื่นตระหนกให้กับม้าศึกของมองโกล จนพวกมันหันหลังวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แนวรบของทหารม้ามองโกเกิดความโกลาหล
กองทัพเจินฉวยโอกาสบุกกระหน่ำซ้ำ แต่แล้วอาจูก็ได้แสดงความหลักแหลมของแม่ทัพมองโก
เขาสั่งให้ทหารม้าแยกเป็นสองปีก และใช้ทหารต้าหลี ที่ยอมสวามิภักดิ์เป็นโล่มนุษย์ รับความเสียหาย พร้อมกันนั้น ก็สั่งให้พลธนูระดมยิงไปที่ดวงตาของช้างทำให้พวกมันเจ็บปวดและคลุ้มคลั่ง หันกลับมาเหยียบย่ำแนวรบของตัวเอง จนพังพินาศ พระเจ้าเจินไทตงยังคงกระตุ้นเหล่าทหาร และทรงเข้าร่วมรบด้วยพระองค์เอง โดยมีแม่ทัพเลตันคอยถวายการอารักขาอย่างไม่หวั่นไหว แต่สถานการณ์เริ่มเลวร้ายลง แนวรบของทัพเจนถูกเจาะทะลวง กองกำลังต่างๆ ถูกตัดขาดและถูกทำลายเป็นหย่อมๆ ในที่สุด พระเจ้าเจินไทตงก็ทรงตัดสินพระทัยสละสมรภูมิ และล่าถอยเพื่อรักษากำลังพลไว้ ขณะเดียวกันเจียวเจียตูได้นำทัพไล่ตามมาจนเกือบถึงท่าเรือของไดเวียด หมายจะจับตัวพระเจ้าเจินให้ได้ แต่ในวินาทีวิกฤตนั่นเอง แม่ทัพฝ่ามะกือจิง ได้นำกองกำลังเสริมเข้าสกัดกั้นอย่างไม่คิดชีวิต เขาต่อสู้จนตัวตายเพื่อถ่วงเวลา ทำให้พระเจ้าเจินและเหล่าขุนนางสามารถเสด็จลงเรือหนีไปได้ทันท่วงที ทหารม้ามองโกลไล่ตามขบวนเรือไปตามริมฝั่ง และระดมยิงธนูเข้าใส่ไม่หยุดหย่อน แม่ทัพเลเตันต้องใช้แผ่นไม้กระดานเรือมาบังให้พระเจ้าเจินไทตงเพื่อป้องกันลูกธนู Rulals Result ในวันรุ่งขึ้น การปะทะก็เกิดขึ้นอีกครั้ง กองทัพมองโกใช้วิธีที่ชาญฉลาดในการหาจุดน้ำตื้น โดยการยิงธนูลงไปในแม่น้ำ หากธนูลอยขึ้นมา แสดงว่าน้ำลึก หากจมลงไป แสดงว่าน้ำตื้น แล้วจึงใช้ทหารม้าข้ามมา กองทัพเจินยังคงเสียเปรียบและต้องล่าถอยอีกครั้ง เมื่อเห็นว่ากำลังของศัตรูแข็งแกร่งเกินไป ราชวงศ์เจินจึงตัดสินใจใช้ยุทธศาสตร์เผาให้ราบ เพื่อรักษากำลังพล ราชสำนักและกองทัพหลักถอยร่นไปยังเขตเทียนมา ส่วนราษฎรในเมืองหลวงทางลอง ก็ซ่อนเสบียงอาหารและอพยพหนีออกจากเมือง ทางลองกลายเป็นเมืองร้าง ณ แม่น้ำเทียนมา พระเจ้าเจินไทตงเสด็จไปยังเรือของพระอนุชาเจินหยิดเหี่ยว เพื่อถามถึงแผนการรบ เจิ้นหยิดเหี่ยว ผู้ท้อแท้ใจ ได้แต่ใช้นิ้วจุ่มน้ำแล้วเขียนคำว่า เข้าซ่ง ซึ่งหมายถึงให้หนีไปพึ่งอาณาจักรซ่งใต้ จากนั้นพระองค์จึงเสด็จไปยังเรือของอัครมหาเสนาบดีเจินทูโด เมื่อได้ยินคำถามเดียวกัน เจินทูโดกลับทูลตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ตราบใดที่ศีรษะของข้าพระองค์ยังไม่หลุดจากบ่า ขอฝ่าบาทอย่าได้ทรงกังวลสิ่งใด คำพูดนี้ได้ปลุกขวัญและกำลังใจของทุกคนให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ฝ่ายกองทัพมองโกแม้จะยึดเมืองหลวงทางลองได้ แต่ก็เป็นเพียงเมืองร้างที่ว่างเปล่า พวกเขาต้องเผชิญกับความหิวโหย อากาศที่ร้อนอบอ้าว และโรคภัยไข้เจ็บ การส่งทหารออกปล้นสะดมเสบียงตามชานเมืองก็ไม่ได้ผลดีนัก แถมยังถูกซุ่มโจมตีอยู่เสมอ ขวัญกำลังใจของทหารมองโกเริ่มตกต่ำลง และนี่คือโอกาสที่ราชวงศ์เจินรอคอย คืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด กองทัพไดเวียดได้เปิดฉากโต้กลับครั้งใหญ่ที่ดงโบดาว กองทัพมองโกที่ไม่ทันตั้งตัวเพราะชะล่าใจ จึงพ่ายแพ้อย่างยับเยิน พวกเขาไม่สามารถรักษาเมืองทางลองไว้ได้อีกต่อไป และต้องถอยทัพหนีกลับไปยังยูนาน แม้กองทัพเจินจะจัดกำลังดักซุ่มโจมตีไม่ทัน เพราะศัตรูหนีเร็วเกินคาด แต่เมื่อทัพมองโกลหนีไปถึงเขต ปัจจุบันคือลาวกายเอียนบาย ก็ถูกกองกำลังของขุนนางท้องถิ่นชาวไทยไต ชื่อ ฮาบง ซุ่มโจมตีอย่างหนัก ในกองกำลังของหาบงมีชาวไทยที่อพยพมาจากต้าหลี่ ซึ่งเพิ่งถูกมองโกทำลายล้าง พวกเขาต่อสู้อย่างห้าวหาญเพื่อล้างแค้น ทำให้ทัพมองโกสูญเสียอย่างหนัก การรุกรานครั้งแรกสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของไดเวียดพระเจ้าเจินไทตง และเหล่าวีรบุรุษสามารถปกป้องอธิปไตยของชาติไว้ได้ Then his advance bearing. Cream sensus. Require. Why you required any quindus and afflation of fumes on life, this story was made. Much of it syntaxed into him from why. Immediately required some more. Commandedly Saul of humans children's song self, that of descent, Corey's, Y. Lad, Fla, Cuse, Y. Commandedly keep coffee manage of this thing. ระลอกคลื่นที่สอง วายุแห่งความทรนง หลังจากสงครามครั้งแรก ไดเวียดได้อยู่ในความสงบสุขนานเกือบสองทศวรรษ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการทูตอันชาญฉลาดของราชวงศ์เจิน แต่ปัจจัยสำคัญกว่านั้น คือจักรวรรดิมองโกกำลังมุ่งมั่นที่จะพิชิตอาณาจักรซ่งใต้ให้สิ้นซาก ในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ซ่งใต้ก็ล่มสลายลงอย่างสมบูรณ์ มานี้กุบไลข่านได้ตั้งราชวงศ์หยวนขึ้น และเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือไดเวีย กุบไลข่านพยายามใช้แรงกดดันทางการทูต บีบให้กษัตริย์เจินเสด็จไปเข้าเฝ้า แต่ก็ถูกปฏิเสธเรื่อยมา ในที่สุดความอดทนของเขาก็หมดลง เขาได้แต่งตั้งโตกัน โอรสองค์ที่เก้าของเขาเป็นเจิ้นหนานหวางอ๋องผู้ปราบทักษิณ และเตรียมกองทัพมหึมาเพื่อบุกไดเวียดอีกครั้ง ฝ่ายไดเวียด เมื่อทราบข่าวก็เตรียมการรับมืออย่างเต็มที่ รู้ เดือนธันวาคมปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง พระเจ้าเจินทรงเรียกประชุมเหล่าขุนนางและแม่ทัพที่บินทัง เพื่อวางแผนการรบ เจิ้นกวักตวน ซึ่งบัดนี้ได้รับการยกย่องในพระนาม เจิ้นหึงตา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด คุมกองทัพทั้งปวง ในการประชุมครั้งนั้น มีเรื่องราวของวีรบุรุษหนุ่มเจินก๊อกตวน ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมประชุมเพราะอายุยังน้อย ด้วยความโกรธและคับแค้นใจเขาจึงบีบผลส้มในมือจนแหลกละเอียด จากนั้นจึงกลับไปรวบรวมทหารและข้ารับใช้ส่วนตัวกว่าพันคน จัดสร้างเรือรบและปักธงที่มีข้อความหกตัวอักษรว่า ทำลายศัตรูผู้แข็งแกร่ง ตอบแทนคุณแผ่นดิน ต้นเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันสอง ร้อยแปดสิบสี่ พระเจ้าเจินยังได้เชิญผู้อาวุโสที่น่าเคารพนับถือจากทั่วประเทศ มายังพระราชวังเดียนหงในเมืองทังลอง พระองค์ก็ถามว่าควรจะสู้หรือยอมจำนน เหล่าผู้อาวุโสต่างตอบเป็นเสียงเดียวกัน ดังกึกก้องว่า สู้ นี่คือเสียงสะท้อนของเจตจำนงร่วมกันของคนทั้งชาติ ต้นปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า กองทัพหยวนจำนวนกว่า ห้าแสน นาย ได้เคลื่อนทัพบุกไดเวียดจากสามทิศทาง Gotelitic Norwich Sogetu that come to loud into River Jampa. ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ กองทัพของแม่ทัพนัสรุดดีน จะบุกจากยูนนานเข้ามาทางตะเวียนกวาง ทิศเหนือ กองทัพหลักนำโดยโตกัน จะบุกเข้ามาทางด่านหนานกวน จุนหึงเตาได้วางกำลังป้องกันอย่างรัดกุม ทางเหนือเขาคุมทัพหลักด้วยตนเอง ทางตะวันตกเฉียงเหนือมอบหมายให้แม่ทัพเจินหยุดสวด สกัดกั้น ส่วนทางใต้ มอบหมายให้อัครมหาเสนาบดี เจินกวางคายเป็นผู้รับมือ การรบเป็นไปอย่างดุเดือด กองทัพของโตกันมีกำลังมากกว่า และสามารถเจาะแนวป้องกันของไดเวียดได้สำเร็จ กองทัพเจินต้องล่า ถอยมาตั้งหลักที่หวานเกียบ ณ ที่แห่งนี้เองเจินฮึงเตาได้เขียนฮิตเตียงซีบทปลุกใจอันทรงพลังที่ยังคงก้องกังวานมาจนถึงทุกวันนี้ พวกเจ้าจะมัวเสพสุขส่วนตัวได้อย่างไร ในเมื่อเกียรติของชาติถูกหยามหยัน คำประกาศนี้ได้ปลุกจิตวิญญาณของเหล่าทหารให้ลุกโชน พวกเขาต่างใช้หมึกสักลงบนแขนของตนเป็นคำว่า ข้าชาวทาทา เพื่อแสดงความมุ่งมั่น กองทัพหยวนยังคงบุกอย่างไม่หยุดยั้ง กองทัพเจินรู้ว่าไม่อาจต้านทานได้ ซึ่งจึงล่าถอยจากหวันเกียบกลับสู่ทางลอง และใช้ยุทธศาสตร์เผาให้ราบอีกครั้ง โดยอพยพราชสำนักและประชาชนออกจากเมืองหลวง ก่อนจะถอยทัพไปตั้งมั่นที่เทียนเจือง ในนามดิน โตกันเข้าเมืองทางลองได้อีกครั้ง แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ในระหว่างการไล่ตามอันดุเดือดของกองทัพหยวน ซึ่งนำโดยแม่ทัพโอมา ที่ดามาก วีรกรรมของแม่ทัพเจินบินจอง ก็ได้อุบัติขึ้น เขานำทัพเข้าต้านทานอย่างสุดกำลังจนถูกจับตัวได้ ฝ่ายยวนเห็นว่าเป็นขุนพลฝีมือดี จึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้ยอมจำนน โดยเสนอว่าจะแต่งตั้งให้เป็นอ๋องปกครองดินแดนทางเหนือ แต่เจินบินจ่องกลับตวาดตอบอย่างทรนงว่า ข้ายอมเป็นผีเฝ้าแดนใต้ ดีกว่าเป็นราชาณแดนเหนือ เมื่อเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จ ทัพหยวนจึงสังหารเขาอย่างโหดเหี้ยม สถานการณ์ของไดเวียดดูเหมือนจะเข้าตาจน แต่แล้วกระดานหมากก็เริ่มพลิกผัน กองทัพหยวนที่กระจายกำลังไปทั่วดินแดน เริ่มประสบปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุง เดือนมีนาคม หนึ่ง พันสองร้อยแปดสิบห้า เจินฮึงเต่านำทัพเรือเปิดฉากโต้กลับ ยึดคืนหวานเกียบ และตัดเส้นทางลำเลียงของศัตรู โตกันตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้า คายไม่ออก ขณะเดียวกันทางใต้ กองทัพของโซเกตูที่บุกขึ้นมาก็ต้องเผชิญกับการต้านทานอย่างหนัก และยังขาดแคลนเสบียงอย่างรุนแรง โซเกตูจึงตัดสินใจเคลื่อนทัพขึ้นเหนือไปยังทางลองเพื่อสมทบกับโตกัน นี่คือช่วงเวลาที่อัจฉริยภาพของเจินฮึงเต่าได้ฉายแสงเจิดจ้าที่สุด เขาวางแผนการโต้กลับครั้งใหญ่ โดยประสานงานกันทุกทิศทาง ยุทธการที่หามตือ เชนกิตสวดนำทัพเข้าตีทัพของโซเกตู และใช้สงครามจิตวิทยาโดยการยิงจดหมายเข้าไปในค่ายศัตรูว่า เราจะรบกับคนมองโกเท่านั้นไม่ทำร้ายคนจีนทำให้ทหารจีนในกองทัพหยวนเกิดความลังเล และไม่สู้รบเต็มที่ โซเกตูพ่ายแพ้และต้องถอยร่น By this day, Lotram Gunai Min, the passes Colmande to get the Chilet power. ทัพหยวนไม่ทันตั้งตัว ก็แตกพ่ายยับเยิน ชัยชนะทั้งสองครั้งนี้ทำให้กองทัพไดเวียตสามารถยึดเมืองหลวงทางลองคืนได้ จี ที Love of Larks ต้องถอยหนีอย่างอลหม่านไปยังทิศเหนือ ระหว่างทางก็ถูกกองกำลังของเจินกวักตวานและเจินฮึงเต่า ซุ่มโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า กอง ในที่สุด โตกันก็ต้องหลบหนีอย่างน่าอัปยศ โดยซ่อนตัวอยู่ในท่อทองแดงขนาดใหญ่ เพื่อเอาชีวิตรอดกลับไปยังประเทศจีน ส่วนโซเกทูที่ยังไม่ทราบข่าวความพ่ายแพ้ของทัพหลัก ก็ถูกกองทัพของเจินฮึงเต่าล้อมโจมตีที่เตอเกต เขาต่อสู้จนตัวตายในที่รถ ซูโนมาหนีรอดไปได้ กองทัพหยวนจากยูนนานก็ถูกตีแตกพ่ายระหว่างทางหนีเช่นกันอาชัย ภายในเวลาเพียง หก เดือน กองทัพไดเวียดสามารถขับไล่ทหารหยวนกว่า ห้าแสนนายออกจากแผ่นดินได้สำเร็จ ชัยชนะครั้งที่สองนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชาติ และอัจฉริยภาพในการบัญชาการรบของเจินฮึงเตาอย่างแท้จริงทิ้งระลอกคลื่นที่ สาม วาระสุดท้ายที่บากดัง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ความพ่ายแพ้สองครั้งซ้อนทำให้กุบไลคานพิโรธอย่างยิ่ง เขายกเลิกแผนการบุกญี่ปุ่น และระดมสรรพกำลังทั้งหมด เพื่อกลับมาล้างแค้นไดเวียดให้จงได้ ครั้งนี้เขามอบหมายให้โตกันกลับมาเป็นแม่ทัพอีกครั้ง พร้อมด้วยกองทัพกว่า สามแสนนาย และกองเรือรบขนาดมหึมา ฝ่ายไดเวียดแม้จะพยายามแสดงท่าทีอ่อนน้อมทางการทูต แต่ก็รู้ดีว่าสงครามครั้งใหม่นั้นไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เกินเทงเต่าได้ทูลต่อพระเจ้าเจินด้วยความมั่นใจว่า ข้าศึกในปีนี้เอาชนะได้ง่าย และได้เตรียมการรับมืออย่างดีที่สุด ปลายปี หนึ่งสองแปดเจ็ด กองทัพหยวนบุกเข้ามาอีกครั้งจากสามทิศทางเช่นเคย แต่ครั้งนี้เจินฮึงเต่าได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ กองทัพเขาไม่ได้เน้นการป้องกันตามแนวชายแดน แต่ปล่อยให้ทัพบกของศัตรูรุกเข้ามาในดินแดนได้โดยง่าย โดยมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวที่เขาและแม่ทัพนายกองทุกคนจับจ้องไม่วางตา นั่นคือ กองเรือเสบียงของศัตรู หยวนซึ่งนำโดยโอมา เคลื่อนทัพเข้ามาทางทะเลขณะที่กองเรือลำเลียงเสบียงขนาดใหญ่ซึ่งนำโดยแม่ทัพจางหวนหูแล่นตามมาห่างๆ เมื่อกองเรือรบของโอมาผ่านไปแล้วณอ่าวเวินโดน แม่ทัพเจินแข้งสือ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้พ่ายแพ้และกำลังจะถูกลงโทษ ได้รับโอกาสแก้ตัว เขานำกองเรือไดเวียตที่ซุ่มรออยู่ เข้าโจมตีกองเรือเสบียงของจางเหวินหูอย่างสายฟ้าแลบ
จางเหวินหูที่ไม่ทันตั้งตัว ก็ตกอยู่ในความโกลาหล เรือเสบียงถูกเผา และจมลงสู่ก้นทะเลเป็นจำนวนมาก
เขาต้องสั่งให้ทิ้งเสบียงที่เหลือทั้งหมดลงทะเลเพื่อทำให้เรือเบาขึ้น และหลบหนีไป ชัยชนะครั้งนี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของสงครามครั้งที่สาม
กองทัพหยวนที่อยู่ในดินแดนไดเวียด บัดนี้ถูกตัดขาดจากเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงพวกเขา ดาคริ
โทแกนซึ่งยึดเมืองทางลองที่ร้างผู้คนได้อีกครั้ง เริ่มรู้สึกถึงหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามาเสบียงที่นำมาด้วยเริ่มร่อยหรอลงทุกวัน ขณะที่กองเรือเสบียงที่รอคอยก็ไม่มีวี่แววว่าจะมาถึง เริ่มเจ็บป่วยล้มตายจากโรคระบาดและอากาศที่ร้อนชื้น นี่มวนสางแปดตอนคันแช่งทโทลเพอร์ไซด์เขาสั่งให้ทัพบกถอยกลับทางบก ส่วนกองทัพเรือซึ่งนำโดยโอมาให้ถอยกลับทางทะเล โดยมีเส้นทางผ่านแม่น้ำบักดัง และนี่คือฉากสุดท้ายที่เจินหึงเต่าได้เตรียมการไว้เพื่อปิดฉากมหากาพย์ครั้งนี้ เขาได้นำบทเรียนจากวีรบุรุษในอดีตมาปรับใช้ในแม่น้ำบักดัง แม่น้ำที่มีความพิเศษตรงที่กระแสน้ำขึ้นลงมีความแตกต่างกันมาก เขาสั่งให้ทหารนำท่อนซุงขนาดใหญ่ที่เหลาปลายจนแหลมคมไปปักไว้ใต้ท้องน้ำเป็นจำนวนมาก และรอคอยอย่างเงียบเชียบ รุ่งเช้าวันที่ เก้า เมษายน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด กองเรือของโอมาแล่นมาถึงปากแม่น้ำบักดังในช่วงที่น้ำกำลังขึ้นสูงจนทั่วไม่เห็นท่อนซุง เจินฮึงเตาส่งกองเรือเล็กออกไปล่อหลอก แล้วแกล้งทำเป็นล่าถอย
โอมาผู้ทะนงตนหลงกล และสั่งให้กองเรือทั้งหมดไล่ตามเข้าไปในแม่น้ำอย่างเต็มกำลัง
และแล้วช่วงเวลาที่ชี้ชะตาก็มาถึง กระแสน้ำเริ่มลดระดับลงอย่างรวดเร็ว ท้องเรือของกองเรือหยวนที่กำลังไล่ตามอย่างเมามัน เริ่มกระแทกเข้ากับท่อนซุงที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำอย่างจัง เรือลำแล้วลำเล่าถูกเสยจนทะลุและแตกออก
ในวินาทีนั้นเอง
สัญญาณโจมตีเต็มรูปแบบก็ดังขึ้น กองทัพไดเวียดที่ซุ่มอยู่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำปรากฏตัวขึ้นและระดมยิงธนูไฟเข้าใส่กองเรือที่กำลังติดกับอย่างบ้าคลั่ง เรือกองทัพเรือหลักของเจินฮึงเต่า ซึ่งมีพระเจ้าเจินประทับอยู่ด้วย ก็เคลื่อนทัพเข้าปิดท้าย ตัดเส้นทางหนีของศัตรูจนหมดสิ้น แม่น้ำบักดังกลายเป็นทะเลเพลิงในชั่วพริบตา ทหารหยวนที่กระโดดหนีขึ้นฝั่ง ก็ถูกกองทัพบกที่รออยู่ สังหารจนหมดสิ้น กองเรือขนาดมหึมาติดกับดักไม่สามารถเดินหน้าหรือถอยหลังได้ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดนานหลายชั่วยาม ทหารหยวนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เลือดของพวกเขาย้อมแม่น้ำบักดังจนกลายเป็นสีแดงฉาน ในที่สุดกองทัพเรือที่เกรียงไกรที่สุดของจักรวรรดิหยวนก็ถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น โอมาและแม่ทัพคนสำคัญถูกเรือรบกว่า สี่ร้อย ลำถูกยึดได้ ส่วนกองทัพบกของโตกันที่กำลังถอยทัพก็ถูกซุ่มโจมตีตลอดเส้นทางและสูญเสียอย่างหนัก เขาสามารถหนีรอดกลับไปได้ แต่ก็เป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอัปยศที่สุดในชีวิต สงครามครั้งที่สามจบลงด้วยชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบของไดเวียด ดอชัยชนะทั้งสามครั้งเหนือจักรวรรดิมองโกหยวน คือเครื่องพิสูจน์ถึงความกล้าหาญสติปัญญา และจิตวิญญาณอันไม่ยอมจำนนของชาวไดเวียด เป็นการแสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นชาติเล็ก แต่หากมีความสามัคคีและผู้นำที่ชาญฉลาด ก็สามารถต่อกรกับมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้ นี่คือบทเพลงแห่งชัยชนะที่ยังคงกึกก้องอยู่ในหัวใจของลูกหลานชาวเวียดนาม เป็นหมุดหมายอันรุ่งโรจน์ในประวัติศาสตร์ แห่งการต่อสู้เพื่อปกป้องเอกราชของชาติเรา